SunitJo Travel Channel YouTube ครับ นี่ฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านกกอกนะครับ อยู่ตรง แม่ตะเคียนโสระพีนะฮะ กับวิวสวยๆตรงนี้นะฮะ เป็นวิวทุ่งนานะฮะ โอ้ภูเขานะ วันนี้ฝน ตกนะฮะ ตลอดทั้งวันนะ สลับกับหยุดนะ เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดนะฮะ นี่ครับ อ๋อ เดี๋ยว นี่ วันนี้จะมี
กล้วย
ปล่อย มี FC นะเขาส่งเงินมาให้นะฮะ ปล่อยหอยปล่อยปูนะ นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ
นี่
มีคนมาปล่อยหอยปล่อยปู
แม่ทอง
นี่
เอ็มร้อยนี่คาราบาวเอ็มร้อยเจอแล้วบอก
<laughs> นะครับไหนไหนไหน
เดี๋ยวค่ะขาย
โอ้
ปลาส้มก่อนนะคะ
สวัสดีครับมาจากไหนกันครับเนี่ย
มันจะมาคายจ้ะ
หนองคายเนาะมากี่คนครับเนี่ย
40 คน
โอ้40 คนเลยป้าดไปไหนมาไหนบ้าง
รถทัวร์
พ อดีเขาโชคมาขอสาว
รถทัวร์ เป็น
ที่นคร
คณะอะไรครับ ไปอสมหรืออะไรหรือยังไง
ไม่มีคณะอะไร
ไม่
ไม่มีคณะอะไรเนาะ
ธุระส่วนตัว
ขอสาว
อ๋อ
คณะถูกหวย
คณะถูกหวยสวถูกหวยนะ
ถูกหวย93นั่นแหละ
อ๋อถูก93ก็เลยมาเที่ยวกันเห่มารถมาเที่ยวเลย
ใช ใช่
โอ้ ดีจังเลย
มาขอสาวแถว
อ๋
นครพนม
อพามาขอสาวด้วยนครพนม นี่ครับมีแกงหน่อไม
สาวเป็นลังเทพ้ สาวลังเทพ
นี่
เพื่อนในหวย
อันนี้เป็นร้านเจเปิ้ลตั๊กแตนทอดนะฮะ
โอ้ยอร่อยเด้อนี่เด้อ
นี่เจเปิ้ลตั๊กแตนทอดส้มปลาปลาส้ม
ปลาส้มตองกายจ้า
ปลาตองกาย
ปลาสายเรียว
ปลาตองกายปลาตองกาย
180แม่เอา
ปลาตองกาย
แซ่บเลยเนี่ยผมกินแล้วเนี่ยแซ่บอร่อยมาก
เอาเบิ้งแต่
ลอยมาแล้วก็กลายไป
กินทุกวัน
เบิ้งแต่นั่นโทรศัพท์
ขอบคุณค่ะคุณแม่ค่ะ
นึกไม่นึกไว้ฝันว่าจะได้มา
อ๋อดูแต่ในโทรศัพท์เหรอ
มันไม่มีอันนี้เหรอ
ดูแต่ใน YouTube อ่ะ
ใช่
แล้วไม่นึกไม่ฝันว่าจะได้มากินอย่างนี้ของจริง
เสื้อนั่นเปรี้ยวปลาแล้วมันบ่มีน้ำแก้มบ่
โอ้
เออมี
ค่ะ
เอาแม่เขามีขายอะไรเนี่ย
เออมีน้ำแก้มไหม
ฮะ กับเยี่ยมเหรอคะคุณแม่
เออ
ไม่
แก้มกับพริกตัวเอาพริกเอาแก้มกับพริกนั่นน่ะ
น้ำใสใจจริงบ่
โอ้ยเดี๋ยวค่อยไปเรียก
นี่
<laughs>
น้ำผึ้งแท้เดือน 5น้ำผึ้งแท้
ค่ะน้ำผึ้งแท้ค่ะคุณแม่ค่ะแม่
อ๋อนี่ครับ
น้อย
ร้านเจเปิ้ลไหนไหนไหนที่ว่าจะปล่อยปูปล่อยหอยตรงไหน
เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ
ไหนขอดูหน่อย
เป็นปู
ไหนปู
เป็นปูกับหอยค่ะ
อ๋อปูเหรอ
จ้าเดี๋ยว ปูกับหอยนี่แหละ
อันนี้มันปูนาหรือปูอะไรเนี่ย
พี่ ปูภูเขาอ่ะพี่โจปูหินปูภูเขา
ปูภูเขาใช่ไหม ปูภูเขาโอ
จ้า
้
ปูภูเขา
แล้วก็หอยแบบนี้เหรอ
ค่ะก็หอยนี่แหละเอาหอยขมเนี่ยหอยขมนี่แหละ
มันมาตายยังเนี่ยมันยังไม่ตายเนาะ
ค่ะ
ยังไม่ตายเนาะ
มันยังไม่ตายค่ะพี่โจค่ะ
อ๋อยังไม่ตายเนาะอ๋อ
ค่ะเดี๋ยวดูชื่อก่อนนะคะพี่สุเทพ
คุณอะไร พี่สุเทพ
คุ ณสุเทพเจริญสว่างค่ะ
ครับ
ค่ะก็คือให้ปล่อยนะคะส่งเงินมาให้นะคะให้ปล่อยปู
อ๋อ
ปล่อยหอยปล่อยปลาไหลแต่ปลาไหลไม่มีนะคะพี่สุเทพขาหนูโอพี่เทพขาหนูลงไปไม่มี
ปลาไหลไม่มีเนาะ
ค่ะเดี๋ยววันใหม่ค่อยซื้อมา
อ๋อ เดี๋ยวถ้าเจอจะซื้อมาปล่อยให้
จ้าจะซื้อมาปล่อยให้ก็เดี๋ยวให้พี่โจพาไปปล่อยเนาะอธิษฐานให้พี่เทพเนาะ
เจ้าอธิษฐานเด้อผมอธิษฐานบ่เป็น <laughs> อธิษฐานให้เขาหน่อยเอาไปปล่อยตรงไหนในลำคลองนั่นเหรอ
จ้า ใช่ค่ะ
ขอให้ปล่อยตรงลำคลองนั้นโอ้จำนวนเท่าไหร่ในจำนวน
ไปปล่อยในลำคลองเอาหอยขม ใครคะ
มีกี่ตัวเนี่ย ก็เป็นถุง
โอ้ยนับตัวมันหลายเลยนะพี่โจ
นับเป็นร้อยตัวนะเนี่ยเนาะโอ้เป็นร้อยตัวเลย
ค่ะ ไปนับยังไงหมดแล้วค่ะพี่โจค่ะมา
นี่นะ เอากี่ถุงเอากี่ถุง
นี่ล่ะเอานี่ล่ะ
เอาหมดนี้เลย
3 4 5มา
โอ้
ปล่อยลงคลอง
อันนี้ปล่อยแล้วปล่อยเลยไม่ได้ปล่อยเสร็จแล้วขึ้นมาขายอีกนะไม่ใช่นะ
ไม่ค่ะก็ให้เขาไปตามคลองไปเลยค่ะปล่อยทุกข์ปล่อยโศ
ปล่อยแล้วปล่อยเลย ไปตามเลย ปล่อยตามธรรมชาติปล่อยเคราะห์ปล่อยโศกมา
กค่ะปล่อย ใช่
ว่ามีปูว่าอยู่บ่
นี่กับปู
เอาปูมาอีก
พี่โจเอามีถุงนึงน่ะนะ
ไหน ถุงนึงเอามาอีกถุงนึง
เอามีถุงนึง
นี่ไปปล่อยอีก
ค่ะเอามา
ไปปล่อยให้หมด
จ้า
ส้มโอก็เอาไปปล่อย
ส้มโอไปปล่อยส้มโอปล่อยไม่ได้ เดี๋ยวตามไปดูดิครับ
ส้มโอมันก็จะลอยน้ำเหมือนกัน
<laughs> ส้มโอก็ลอยน้ำ
รับรองมันไม่จม
นี่ตามมาดูว้านี่ถุงเบลอเบล่าดูนี่นี่นี่
ไป
ไป
นี่นี่
ทีนี้
ค่ะไป
มาน่าจะหลายร้อยชีวิตนี่เป็นหลายร้อยชีวิตเลยนี่มา
จ้าหลายร้อยชีวิต
ปล่อยปล่อย
แต่วันนี้ลื่นนะคะถ้าลื่นเนี่ยไม่รู้จะยังไงนะคะ
อ้าวลื่น โอ้ถ้าลื่นก็อายเขาดิ
ค่ะ ค่ะพี่เทพค่ะถ้าหนูลื่นน่ะพี่เทพต้องช่วยหนูนะเนี่ย
คนดูทั่วโลกไปลื่นหัว
ค่ะ
ขายหน้าเขาอีก
ค่ะ
ตามไป
ไม่มันไม่ใช่ว่าหนูลื่นนะพี่โจนั่นแหละจะลื่นคุบหนูเนี่ย
ไม่ลื่นเลยไม่ลื่นไม่ลื่นผมจับอยู่
ยากคุบข่อยนะเจ้า
โอ้ยลื่นจริงๆด้วย <laughs> ลื่นจริงๆด้วย โอ้ยขายังไม่ดีอยู่ โอ้ยหน่อยหามึงเลย ขายังไม่ดีอยู่ไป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 
อ๋ออันแหละเอาค่อยๆมานะ
ก็สร้างสะพานดีกว่านี้หน่อยไม่ได้เลย
โอ้ย
เทเป็นคอน
สะพานก็มันฝนตกนะพี่โจมันมื่น้
โอ ไปไปไป
มาดูนะคะ
น่า
เทพ
นี่
จำได้แต่พี่เทพมันแหละเนาะ
ครับ
จ้า
เจ้าลงไปจะลงไปตรงไหน
นี่ก็ปล่อยจะปล่อยตรงนี้ก็ได้เนาะพี่โจว่าปล่อยตรงไหน
ได้ เพราะหอยนี่มันเรา ก็แกะถุงแล้ว
ค่ะ
ก็โยนลงไปเลยมันไม่เป็นไร
ก็นี่แหละก็นั่งปล่อยตรงนี้แหละ
ขอนั่งไปอย่างนี้อ่ะ
อธิษฐานบ่
อธิษฐานจะอธิษฐานพูด ออกเสียงได้ไหมหรืออธิษฐานในใจ
ออกเสียงนะคะก็ปล่อยให้พี่เทพเขาไม่ได้หนูไม่ได้ปล่อย
อ๋อ
เออ
ว่ามา
สาธุเด้อเป็นบอกหอยเป็นอีกระปูนี่เด้อที่พี่โจส่งเงินมาให้2,000เด้อค่ะเด้อ
พี่โจไหนผมไม่ได้ส่ง <laughs> พี่เทพพี่เทพพี่เทพ
โอ้ยขอโทษค่ะพอดีอยู่กับพี่โจตลอดเลยหลงซื่อ
<laughs>
เป็นพี่ <laughs> เป็นพี่เทพค่ะพี่เทพเอามันคักๆก่อนนะห่วยคือหลงคือลืมแท้
พี่สุเทพบอก <laughs>
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อดูชื่ออีกก่อนนะคะ
ดูชื่อเอกห้ามเอ่ยผิด
เมื่อกี้เอ่ยชื่อพี่โจ
พี่สุเทพมาแหละ
จำได้พี่เทพเจริญสว่างค่ะ
เออพี่เทพเจริญสว่าง
ค่ะพี่เทพเจริญสว่าง ก็อธิษฐานให้พี่เทพเนาะพี่เทพส่งเงินมาให้2,000เนาะให้พี่โจให้พี่โจด้วย5
อ่า
จุดจุด
<laughs> 5 ล้าน5 ล้าน
5 ล้าน
ครับ
ก็อธิษฐานสาธุค่ะสาธุเด้อไม่ว่าจะเป็นปูเป็นหอยขมเนี่ยนะคะ
ขอให้ได้โชค กลับคืนไป
ชีวิตอ่ะอย่าได้ขืนขมนะคะ ขอให้มีแต่ความสุข
ครับ
ขอให้พี่เทพถูกรางวัลที่1นะคะ แล้วทำตามสัญญาด้วยค่ะ จุ๊บจุ๊บวันแล้ว
<laughs>
ให้เบิดทุกเบิดสวกเด้อพี่เทพ
อ่า แกะยังไงไหนดูดิโอ้ยแกะยากด้วยน่ะ
คิดสิ่งใดก็ขอให้สม นะ
วางก่อน เอาแขวนไว้ได้ไหมมีที่แขวนไหม
วางตรงนี้แหละ
อ๋อ อ่ะ ปล่อยไปตามนี่เป็นน้ำจืดที่เห็นไม่ใช่น้ำทะเลนะเป็นน้ำจืด
ค่ะ มันจะเป็นคลองยาวๆนะคะ
ของนี้มาจากน้ำตกใช่ไหม
ใช่ มันจะเป็นห้วย
มาจากภูเขา
บุ้งห้วยบุ้งเขาเรียกกัน
อ๋อนี่ห้วยบุงห้วยบุง
ห้วยบุงบ่
อ๋อห้วยบุงห้วยบุง
จ้ะอันนี้เป็นหอยนะคะ
นี่หอย
ปล่อยทุกข์ปล่อยโศกปล่อยไปเลยค่ะ
ปล่อยไปเลย นะ
เป็นหอย
เอามันไอที่มันลอยๆมันตายยังไงน่ะ <laughs> ยังไม่ตายเนาะ
ยังไม่ตายหรอกค่ะ ค่ะ
เออยังไม่ตาย
เขามีความทรงตัวสูง
เดี๋ยวมันก็จมไปอันนี้ไปขยายพันธุ์อีกเนาะ
ค่ะแล้วก็จมไปค่ะ เดี๋ยวก็ขยายพันธุ์ มันจะเป็นคลองที่ยาวไปเลย ถ้าเราปล่อยเขาไม่จะอยู่ตรงนี้นะเขาจะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนู่นแหละ
ครับ
ไปตามหุบเขาไปตามอะไร ก็คนในส่งเงินมาให้ปล่อยก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา
ครับ
อย่าได้ขืนขมชีวิตนะคะ ให้มีแต่เงินทองไหลมาเทมา
อืม
ค่ะ หนูคนปล่อยก็ขอให้หนูมีความสุขกับพี่โจเหมือนกันนะคะ
ครับ
เนี่ยนะคะ
อืม
ปล่อย
โหหลายถุงเลยนะเนี่ยเป็นร้อยชีวิตเลยเนี่ย
ใช่ใช่ ใช่ค่ะใช่
โหเพียบเลย
ปล่อย ต่อไปก็จะเป็นป
ปล่อยหูอยปล่อยปูแต่ว่าปลาไหลไม่มี
ค่ะ ปลาไหลไม่มีค่ะ ไปดูแล้วเพราะว่ามัน
ไปดูแล้วไม่มี
ต้องดูตอนคืนดึกๆเขาขายกันหมดแล้ว
อ๋อ ครับ
ค่ะ อันนี้แต่นี่เป็นปูนะคะ
ปู
ปู
ภูเขาก็ลงน้ำได้เนาะ
จ้านี่เดี๋ยวเขาก็จะไต่ไปของเขานั่นแหละค่ะ
อ๋อนั่น อ๋อเดี๋ยวก็ไต่ไป
โอ้ยนู่นน่ะจะเจอตัวนึงน่ะ
อะไรตัวอะไร
ปู
อ๋อมีปูด้วย
เขาเอามาปล่อยค่ะนั่นน่ะมันอยู่ตรงนั้นน่ะ
อ๋อมีปูด้วย
ค่ะ เป็นปู เนี่ยก็ขอให้มีความสุขนะคะ
อืม
เป็นกระปูเด้อ
นี่ปล่อยไปแล้วปู
เนี่ยปล่อยลงไปแล้ว
ปล่อยไปแล้วปู
จ้าก็สาธุ
<laughs> ไป
พาทุกข์พาโศกไป
ขยายพันธุ์เนาะ
จ้าไปขยายพันธุ์
ขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ
จ้า
นี่
เรียบร้อย
เรียบร้อยนะครับ โอ้นะครับ
ค่ะพี่โจก็อธิษฐานให้พี่เทพเขานั่นแหละ
สาธุสาธุขอบคุณ
สาธุให้เขามีความสุข
พี่ ขอบคุณพี่สุเทพด้วยนะ
ค่ะ
ที่
ค่ะ
ปล่อยปูปล่อยหอยนะฮะสะเดาะเคราะห์สะเดาะโศกนะเออนะครับ ขอให้มีความสุขมากๆเลย
ค่ะ
โอเคนะครับ วันนี้เนาะ
ค่ะ ก็พอดี
มี อะไรจะพูดไหม
ค่ะ
มีอะไรจะพูดอีกว่า
โอ้ยไม่มีหรอกค่ะก็แบบว่ามีก็เอาอวยพรไปแล้วก็ขอพี่เทพแหละมีแต่ความสุขค่ะ
เอาอวยพรไปแล้ว ครับ
ความสุขเนาะคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาให้หมดทุกข์หมดโศ
จ้า
กส่วนหนูก็จะมีแต่ว่านี่แหละมีแต่สินค้าที่จะฝากก็มีตั๊กแตน
โอเค อ่าฮะ ตั๊กแตนทอด
ตั๊กแตนทอดมีหนัง
<laughs> จากเจเปิลนะ
แล้วก็มีค่ะปลาส้ม
ปลาส้มหมูเมื่อกี้นี้กินอร่อยมาก
ค่ะอร่อยใช่ไหมคะ
เออแซ่บแซ่บ
สั่งได้นะคะ
แล้วก็แกงเห็ด
ใช่ค่ะถ้าสนใจนะคะสั่งได้นะคะส่งให้ด้วย
แกงเห็ดอร่อย ส่งให้ด้วย
ทั่วประเทศนะคะ
เบอร์โทรครับ เบอร์โทรอะไร
0963820598 ค่ะชิปเปิลนะคะ
พี่เปิ้ลเด้อโอเคนะครับ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีคร
ค่ะสวัสัดีค่ะ
บ